สวัสดีครับวันนี้เราก็มาที่ ที่นานะครับ ของเรานะรายการเที่ยวไปกินไปวันนี้เรามา เล่นที่ทุ่งนา
กายกายกาย
จะได้กินไม่รู้
นะครับ ที่เราเห็นนี้ก็คือจะเป็นลูกของ จะบกนะฮะต้นนี้ก็หลายปีนะโอ้ดู ใหญ่โตมากใหญ่โตมโหฬารสูงใหญ่นะครับ นี่
นี่คือมันจะลงลงนะ
เออร่อง
หลายๆคนอาจจะไม่เคยรู้จักว่า ลูกจะบกนั้นเป็นยังไงนี่เรามาดูนะนี่คือลักษณะของลูกมัน
ยืนอยู่ระวังหล่นใส่หัวนะ
ระวังหล่นใส่หัวนะครับ
ดองเกี๊ยวพี่สลับไว้นะดองพวกมันดองนี้กู
นี่ ส่วนเวลาที่จะกินนั้นเขาเรียกว่าการผ่านะนี่ นี่คือการผ่า
ตอนนี้ตามันยังไม่เปิดฮะ
การพากับพามัน
ผ่า ลูก
นัดปอปอปอเธอเบาจีอ่ะปลาอยู่ดู
จะบกนะครับ
ตาไม่เปิดเลย
จะได้กินไหมครับวันนี้
ตอนกรอยอ่ะ
มัดอะไรเบ้อนี่
ขอปุ๊บปุ๊บปุ๊บโดนปุยอ่อน
มันมันหาร่องไม่เจอ
หาลองไม่เจอนะครับ
อันที่จาน
ร่องผ่านมันมี
นะมาเลยจัดเลย
มาเริ่มดูมาดูมือ
ที่จริงแล้ว
แต่เตียงก็มันเอาไปหัวเลย
มันยังไม่แก่มากเลย
ที่จริงแล้วมันต้อง
จานนี้เด้อ
มันจะมีเป็นสองซีกนะครับ แต่พอดีว่ามันอาจจะเป็นลูกที่ยังไม่ค่อยแก่เท่าไหร่ มันก็เลยไม่มีร่องที่จะผ่า นะฮะ
นี่กระร่องนี่กระร่องนี่นี่กระร่องนี่นี่
เออนี่นี่นี่
อ๋อนั่นนะฮะ
อย่างเช่น
คนที่วันนี้จะได้กินไหมนี่ลองดูนะครับ นักแสดงของเราอ่าได้แล้วครับนี่
นี่นะแน่นอนเลยแล้วมันเป็นร่องนี้
เป็นดอกอ่ะโอเค
โชว์ทีนี้
โอ้แต่เปิดผ้าม่านกลาง
เปิดดูครับอ้าว
ว้า
อันนี้มัน มันเน่านะฮะ
เนาะ
เน่าโอ้มีหลายลูก
ต้องรอให้มันแก่
ให้ดูบรรยากาศนะครับนี่
นี่ร่อง
วันนี้ฟ้าใสนะครับอากาศแจ่มใส
รู้เรื่องเลยโชว์นี่นี่
ต้นไม้สีเขียวเพราะว่าเมื่อ สองวันที่ผ่านมาก็ฝนตกนะครับโอ้ดูนู่น ก็จะเป็นต้นยางนะครับ ยางพารานะฮะนี่ ก็จะมี มันสำปะหลังนะครับ บรรยากาศ นี้เรามาทัวร์
ยางกระเป๋า
ทุ่งนากันนะครับ
เตอได้ไอ้จีทุกแต่เขา โปโปลิชี
มาขนฟืนกันนะครับวันนี้ อากาศดีนะครับวันนี้อากาศแจ่มใส ก็ รายการเที่ยวไปกินไปเราก็
เดี๋ยวได้กินเดี๋ยวได้กิน
เดี๋ยวได้กินอ่าลองดูนะครับ
ใกล้ละใกล้ละใกล้ละ
อ๋อจะจับเดี๋ยวก็ จับไปตามม้อยเติบ
ไหนอ่ะ
จะได้กินไหมครับวันนี้
มือเตะนะ
นี่นี่ ได้นี่นัด
คงจะไม่ได้กินนะเพราะว่าเป็นอะไรที่ ยากเกินไป นะ นู่น บรรยากาศท้องทุ่ง ท้องทุ่งบ้านป่านะฮะ
ครับได้เลือดแล้ว
นี่จังหวัดสุรินทร์ครับผม ก็รายการเที่ยวไปกินไปของเราก็ขอ จบ คลิปเพียงเท่านี้นะครับเราก็จะขนฟืนกลับบ้านกันนะครับวันนี้ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับไว้รอพบกับคลิปต่อไปนะฮะเราจะพาท่านไปที่ไหนนะครับ ขอบคุณครับ